เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับ มีปืนใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นปืน DLQ 33 นะครับ Flaming Lotus นะครับ ชื่อก็แบบว่า <laughs> ดอกบัวแห่งเปลวไฟนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin ระดับ Mythic นั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่ main sniper อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็น AR หรือ Assault Rifle เป็นหลักนั่นเองนะครับ พวกปืนแบบ Single Damage แบบ One Shot One Kill นี่จะไม่ค่อยใช่ทางสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็สามารถฝึกเล่นได้นะครับ ยิ่งมี skin ก็ยิ่งทำให้เราอยากเล่นมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาย sniper นะฮะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ผมว่า skin นี้มันค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่าต้องถูกใจสำหรับสาย sniper หลายๆคนแน่นอนครับผมการันตีได้เลย และแล้ว เราก็ได้มันมานะครับ ผมว่ามันเท่มากๆเลยนะครับ สำหรับ cinematic เมื่อกี้นะฮะ งั้นเราก็อย่ามัวเสียเวลากันเลยครับ ไปรับชม gameplay กันดีกว่าครับผม และตอนนี้เกมก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าสไนกระบอกนี้มันจะสวยสักแค่ไหนนะครับ ผมก็ไปวิ่งเอาจุดก่อนนะครับ เล็งมาแล้วครับ โอเคครับ โอ้โห ยิงไม่ตายด้วยตัวนี้ จังหวะมัน เป็นไปได้ยังไงนะครับเมื่อกี้ โอเค คนนี้ก็ยืนไม่เห็นพอดีนะครับ ถ้าผมเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนี่น่าจะตายไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่ทันนะครับ ขอถือมีดวิ่งไล่ฟันครับ โอเค ช็อตนี้ก็พลาดไปอีกช็อตนะครับ ด้วยความที่ผมไม่ใช่ main sniper นะครับ ดูแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับ <laughs> ดูแบบรีวิว skin ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ยิงไม่โดนอีกแล้วนะครับ จุดนี้จะได้เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห ไม่โดนสักตัวครับ ตัวนี้ก็ยังไม่โดนอีกขนาด bot นะครับผม นี่ถ้าไปเล่นจริงนี่ผมคงโดนแบบ ยิงยับนะฮะใน rank เนี่ย โอเค นี่ก็ไม่โดนครับ ยิงประมาณ10กว่านัด ยังไม่โดน โอเค โดนแล้วครับผมตัวแรก โอเค อันนี้เหมือนจะไม่โดนนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งนี่โดนระเบิดที่ผมวางไว้ตายนะครับ ฮิตไมล์นั่นเองนะครับ โอเค มีตัวแอบ โอ้โห เรียบร้อยไปนะครับ ออกมาอย่างนี้ ครับ จะยิงตัวนี้ก็ไม่โดนอีกนะครับ เข้าไปในพอดี ผมกะจังหวะช้าไปนิด โอเค ก็ตายไปครับ โอเคครับ เกิดใหม่ไม่เป็นไรนะครับผม ตั้งตัวใหม่แล้วก็วางป้อมซินที่ไปกับ ตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวที่มันเอาไว้กันระเบิด น่าจะโทฟี่มั้งครับ ผมไม่ได้ใช้นานนะครับ ไม่ค่อยจำชื่อไม่ค่อยได้ครับอันนี้ โอเค เพื่อนเราตายนะครับ เราก็ดักจุดวนไปนะครับ พยายาม defense นะครับผม ไม่ให้ศัตรูเข้ามา โอเคครับ ไม่มี อ๋อ เหมือนจะมีนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังครับ โอ้โห ยิงไปครับ ช็อตนี้ อีกตัวหนึ่งนี่ถ้าเป็นคนนี่ผมน่าจะตายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดนะครับผม หรือ spot ที่ดีค่อนข้างดีนะครับ ในการยิงศัตรูนะครับผม ก็ยิงเรียบร้อยไป เราก็ไปดักต่อนะครับ เราเล่นไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามีคนอยู่แค่ไม่กี่คน นอกนั้นก็เป็นบอทหมดเลยนะครับ ถ้าเอาไปเล่นแรงก็คงจะค่อนข้างจะตึงมากกว่านี้ โอเค เปลี่ยนจุดอีกแล้วครับ ตอนนี้เหมือนจะมีอูซี่อยู่ข้างในนะครับผม เล็งรอไป โห แต่เหมือนจะไม่มานะครับ แล้วเขาใช้ โอ้โห รถช็อคอาซีใส่ผมนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นอันแบบสวนเลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ แก้มือใหม่ครับผม โอเค เปิด Shadow Blade ไปเลย ฟัน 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 ไม่โดนใครเลยครับ ไม่มีใครเลย โอเค เหมือนจะมาข้างหน้านะครับผม ก็สไลด์เข้าไป โอ้โห ยังได้ตัวหนึ่งนะครับ แหม เขาสไลด์หลบผมพอดีนะครับผม โดนจู๊ไปทีหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ไปครับ อย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเค เพื่อนเราเหมือนจะใช้มีดฟันศัตรูตายไปนะครับ โอเค เราก็พยายามกลับไปครับ นี่ไงเรียบร้อย โดนไป อันนี้เป็น skin ระดับ4 combo นะครับ จังหวะที่เป็นรูปดอกบัวเมื่อกี้ ถ้าเวลาใครฆ่าแล้วได้ combo ทั้งหมด4ครั้งก็จะได้เป็นดอกบัวเมื่อกี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นปืนที่ผมอัพระดับเลเวลตันแล้วก็คือเลเวล5นะครับ โอเคขึ้นมา โอ้โห โดนครับ โดนดักนะครับผม คิดว่าจะขึ้นมาแล้วทันนะ ไม่งั้นก็คงจะแบบลงบันไดไปแล้วครับเมื่อกี้ โอเค ไม่โดนอีกแล้วครับ ไม่มีใครมาดักตรงนี้ครับ โอ้โห มีคนนี้พอดี ไม่โดนอีกแล้ว ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ใช่ main sniper จริงๆนะครับผม เล่นได้ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างภูมิใจในตัวเองนะครับ
Enemy Shock RC is coming.
โอเคครับ มาดักต่อนะครับ ไม่เจอ โอเค ไม่โดนอีกแล้ว โอเคครับผม โอ้โห ตายอย่างต่อเนื่องแบบติดต่อกัน3ตัวนะฮะ แต่รอบนี้น่าจะต้องคิวได้สักตัวแล้วครับผมว่า วิ่งมาครับสไลด์ไป โอ้โหไม่มีนะครับผม ไหนลองดูมุมนี้สิมีตัวตามหลังมาครับโอ้โหเปิดไป2ตัวโดนได้ไงก็ไม่รู้นะครับฟุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับจุดเมื่อกี้ โอ้โห รู้สึกแบบ ตัวเองเก่งขึ้นมาประมาณ 300% นะไม่โดนนะครับโอเคโอ้โหขนาดนี้ยังไม่โดนอีกไม่โดนอีกครับผมโอเคก็ยังแก้มือได้อยู่ ตัวนี้มาสลับไปไม่ทันนะครับ ระยะมีดคาตานะนี่ค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรนะถึงจะ melee ทุกอันจะโดน nerf มาแล้วนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าบางอันก็ยังไกลอยู่นะครับผม แต่บางอันนี่คือ ตีใกล้ก็จะโดนก็โดนเลยไม่โดนก็คือไม่โดนเลยก็ไม่เข้าใจเมื่อกี้ก็โดนหัวไปนะครับ โอ้โห จังหวะพอดี ครับผมยิงไม่โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหยังไม่โดนอีกแก้มือไปครับผมเพื่อนเรามาแก้นะครับผมยิงไปโอ้ไม่ทันนะครับช้าไปประมาณเสี้ยววิ โอเคครับไม่เป็นไรแก้มือแก้มือ เหมือนศัตรูจะมาทางซ้ายนะครับผม สไลด์ไปฟันไม่โดนอีกแล้วโอ้โหคนนี้มาพอดีนะครับก็จัดการไป เหมือนจะมีคนนะครับโอเคโดนไปเมื่อกี้ สวยงามครับผมสวยงามไม่โดนครับ โอ้โห นะครับจุดใกล้ที่จะเปลี่ยนอีกแล้วนะครับแต่ว่าสกอร์เราก็ใกล้ที่จะชนะแล้วโอเคเก็บไปได้ครับเมื่อกี้โอ้โหเก็บไปได้2ตัวนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ มีตัวตัดหน้ามาพอดีโอ้โหแล้วก็ <laughs> เป็นจังหวะที่แบบ โอ้โหไม่น่าเชื่อ เมื่อกี้ เอาคืนไหมครับผมเมื่อกี้ สำหรับตัวเมื่อกี้นะครับตัวโพกผ้าไม่รู้ชื่ออะไรนะครับไม่เคยใช้เลยครับตั้งแต่ที่เล่นเกมนี้มาตัวนั้น โอเคครับเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สำหรับใครที่คิดว่า skin นี้สวยแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็ สามารถที่จะ ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าผมว่ามันเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากเลยโดยเฉพาะใครที่เป็นคนชอบสีแดงเนี่ยครับสีแดงสีส้มสีเหลืองเนี่ย ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับผม